ก็สวัสดีครับ เอ่อมื้อนี้นะครับ ผมสิพาทุกคนมาเบิ่งอินเวอร์เตอร์ครับ อินเวอร์เตอร์ห้าพันวัตต์นะครับ เอ่อมีคนมาคอมเมนต์นะครับ ว่าอยากให้ผมลองอินเวอร์เตอร์นี้ว่าใส่กับอิหยังได้นำแหน่นะครับ อ่าวันมื้อนี้นะครับ ตอนนี้ก็แดดแรงอยู่พอสมควรนะครับ ก็ ผม ที่เห็นอยู่นี่ก็ผมใส่อยู่สี่แผงนะครับ แผงโซลาร์เซลล์สี่แผงครับ อ่า มีบ่มีไฟจากการไฟฟ้าเลยครับ ตัวนี้ ก็ เฮ็ดแบบใช้เองครับบ่ได้เฮ็ดแบบสวยงามอลังการงานสร้างปานใดนะครับ อ่า เบรกเกอร์ก็เอามาเรียงกันแบบนี้นะครับ แล้วผมสิอธิบายให้ฟังนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นปั๊ม submerse นะครับ เป็นปั๊มบาดาล ปั๊มบาดาลหนึ่งแรงครับผม ที่ต่อตรงจากแผงโซลาร์เซลล์มาเลยนะครับ คือผมมีแผงโซลาร์เซลล์สี่แผงนะครับ อ่าสามแผงนี่ ตัวนี้นะครับ ดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์สามแผงมาใส่ได้เลยนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เป็นเป็น อ่าเป็นไฟมาจาก โซลาร์เซลล์นะครับสามแผงต่ออนุกรมกันครับผม ก็ ตัวนี้ก็เป็น สายอีกแผงหนึ่งนะครับ ผมเฮ็ดเบรกเกอร์สองอัน ตัวนี้เข้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดเข้าท่ออันเข้ากับ อันปั๊มน้ำนะครับ submerse ที่เข้า จากบาดาลนะครับ อ่าก็ เวลาเวลาผมบ่ได้ใส่ปั๊มตอนนี้ผมใส่อยู่นะครับคันผมบ่ได้ใส่ผมก็ปิดตัวนี้ ไฟมันก็สิ เป็นอนุกรมสี่แผงเข้า เป็นอนุกรมสี่แผงเข้ากับ อ่า อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อ่าโอเคครับ เข้ามาเบิ่งสถานะการทำงานของมันนะครับ ก็จิประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เข้ามาโหลด แล้วก็แบตเข้ามาโหลดนะครับ เพราะว่าผม อ่า เปิดเข้ามาแทงน้ำนะครับ มันก็เลยเป็นลูกศร ไปแบบนี้ แบตที่ผมใส่ก็เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ นี่ครับ ก็สิมี บี เอ็ม เอส เป็นตัว Smart บี เอ็ม เอส นะครับ สถานะแบตตอนนี้ก็ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคครับ แบตก็หนึ่งร้อยแอมป์นะครับ สิบหกก้อนก็อนุกรมกัน เป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ระบบ สี่สิบแปด โวลต์ อ่าครับ นี่ครับ สี่สิบแปด โวลต์ เดี๋ยวผมสิไปลองกับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเบิ่งครับว่ามันใส่กับหยังได้แหน่แต่ว่าผมก็ บ่ทันมี ตู้เย็นบ่ทันมีหยังนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกับเครื่องมือช่างนะครับ ที่ผมมีอยู่ ก็มีเครื่องเชื่อมมีหินเจียหรือลูกหมูนะครับ เดี๋ยวผมสิลองให้เบิ่งนะครับ แล้วก็เรื่องที่ตั้งค่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปมาอีกทีหนึ่งนะครับ มื้อนี้ผมสิ อ่า มาลองกับ อ่านพวกปั๊มน้ำพวก เครื่องเชื่อมเบิ่งครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับบัดนี้ ไฟก็ต่อออกมาจากจากนั้นนะครับ เขาปลั๊กนั่น อันนี้ไฟจากอินเวอร์เตอร์ครับเดี๋ยวผมสิลองกับเครื่องเชื่อมเครื่องนี้ครับ อ่าเครื่องเชื่อมเครื่องนี้ก็ ผมสิตั้งไฟ อยู่ ประมาณนี้ครับนี่ ประมาณนี้นะครับ เชื่อมไฟฟ้านะครับ ซึ่งนะครับเชื่อมเชื่อมไฟฟ้านี่ สิกินกระแสกระแสหลายกว่าหมู่นะครับเชื่อมไฟฟ้า ถ้าเชื่อมได้นี่ก็แสดงว่าทุก เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นก็ น่าจะได้นะครับ เพราะตัวนี้มันกินไฟหลายกว่าหมู่ครับตอนเชื่อมตอนออก เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับว่า มันสิเป็นจั่งใดนะครับมันสิเชื่อมได้บ่ครับเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ นี่ครับไฟก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลากให้เบิ่งนะครับว่ามันสิลากได้บ่ นี่ครับ ว่ามันจะลากได้บ่นะครับ เดี๋ยวผมสิลากให้เบิ่งครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมลากให้เบิ่ง อันนี้ไฟจากอินเวอร์เตอร์เลยนะครับ อ่า สรุปแล้วนะครับ บ่มีเสียงฮ้องเสียงหยังเลยครับ อ่าไฟก็บ่ตกนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิลอง อ่านปรับไฟขึ้นอีกนะครับจัก เลื่อยเครื่องไปนิดนึงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิลองลากอีกเทื่อหนึ่งนะครับว่ามันสิ มันสิใช้งานได้บ่ครับ แต่ตอนนี้ก็ มันสิมีเสียงพัดลมดังนะครับ ในอินเวอร์เตอร์เฮา ก็ คือว่าครับโหลดมันหนัก แต่ว่ามันก็ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมสิลากให้เบิ่ง อีกนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟก็ แห้งนะครับ ก็แห้งอยู่ นะครับ ผมปรับไฟประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง อันรอยเชื่อม นะครับ ว่ามันสิโอเคบ่ครับ อันนี้ไฟจาก อ่า อินเวอร์เตอร์นะครับ โดยที่ บ่ได้ใช้จาก การไฟฟ้าเลยครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกับ อันหินเจียเบิ่งครับ แต่ว่าบ่ลองเบิ่งก็น่าจะรู้นะครับว่ามันได้มันใช้ได้ผมลองผมผมลองเบิ่งหลายอย่างนะครับ ใช้ได้เบิดซุอย่างนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอามาให้เบิ่งครับ เผื่อไผอยากเฮ็ดนำนะครับ คือใครอยากทำด้วยนะครับ อ่า ผมก็เฮ็ดมาให้เบิ่งแล้วนะครับ โอเคครับ อ่าครับ อันสถานะตอนนี้ก็ อ่า แผงโซลาร์เซลล์นะครับ มันสิดึงไฟจากแผงกับแบตนะครับอินเวอร์เตอร์ตอนนี้ อ่า ผมสิปิด เบรกเกอร์อันปั๊มน้ำบาดาลเบิ่งครับ มันเป็นสิเป็นจั่งใดนะครับ ก็ผมสิลองปิดเบิ่งมันก็ ปิดปึ๊บ อ่า มันก็สิเป็นบัดนี้ไฟมันพอมันก็สิมาชาร์จ ชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ มันสิเปลี่ยนมาแนวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นไฟที่อนุกรมกันนะครับ เบิดสี่แผงเลยครับ มันก็สิอัดไฟ จากนี่ครับสองเส้นบวกลบนะครับ เข้าอินเวอร์เตอร์ นะครับก็สิมันก็สิเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ มันก็สิเป็น ชาร์จลงแบตเตอรี่ของเรานะครับไว้ใช้ยามมื้อคืน อ่าครับ แต่ผมลองมาแล้วมันก็ บ่เบิดง่ายนะครับแบต ก็ ตอนนี้ก็ มันกำลังชาร์จลงแบตนำนะครับเทิงแบ่งมาโหลดนำนะครับ มันก็บ่ได้ใช้ พลังงานจากแบตเตอรี่เป็นหลักนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ ใช้จาก แผงโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ การชาร์จแบตลงแบตนำนะครับ ผมก็แค่ สับเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นนะครับ นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ตอนนี้ปั๊มน้ำเราก็ทำงานตามปกตินะครับ ปั๊มน้ำก็สิดึงไฟจากแผงไปหลายนะครับ ถ้าแบตเรามัน นะครับ มันก็สิมันก็สิเปลี่ยนสถานะกลายเป็นดึงแบตนำดึงจากโซลาร์เซลล์นำนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเราปิดปั๊มน้ำปุ๊บนะครับ ปิดปุ๊บนะครับ สักพักหนึ่งมันก็สินะครับ มันสิย้ายมา มันก็สิเป็นอัดลงแบต นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ สายไฟนะครับ ที่เอาไปใช้งานนะครับ ไฟที่แบบ อินเวอร์เตอร์มันแปลงไฟจาก พลังงานต่างๆนะครับ ที่มันมาร่วมกันนะครับ ทั้งแบตทั้งโซลาร์เซลล์นำนะครับ ครับ จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้งานยังบ่ทันเรียบร้อยนะครับ แค่ผมใส่เองนะครับ ผมใส่เองนะครับ ก็เลยสภาพ ยังบ่ทันเรียบร้อยปานใดนะครับ ก็มีมีคำมีแค่นี้แหละครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจั่งเบิ่งกันในคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมสิเฮ็ดหยังให้เบิ่งอีก ขอบคุณนะครับที่ติดตามที่รับชมทุกคนนะครับ สวัสดีครับ